ราชธานีเก่า นามนี้ ที่ลือเลือง ถิ่นฟูเฟือง อยุธยา สง่า เสียง ผู้ข่าว น้ำ สมบูรณ์ พูนทวี ล้วน เปรมปรี ประชาสุข ทวนนา กัน
ศรีอยุธยา ภาคกลางของประเทศไทย เป็นที่ตั้งของมรดกโลกแห่งสำคัญ บนที่ราบลุ่มริมแม่น้ำเจ้าพระยา ป่าสักลพบุรีและแม่น้ำน้อย สายน้ำที่โอบล้อมรอบเมือง ทำให้อยุธยามีความอุดมสมบูรณ์เป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของเมืองไทยจนถึงทุกวันนี้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยามี สิบหก อำเภอ มีประชากรสำรวจเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ รองลงมาเป็นศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์ การอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนในดินแดนที่แสนสุขสงบนี้ คือผลที่สืบทอดจากประวัติศาสตร์การเป็นราชธานีอันรุ่งเรืองยาวนาน สมกับเป็นมรดกโลกริมสายน้ำที่รู้จักไปทั่วโลก ย้อนอดีตไปเกือบ เจ็ดร้อย ปี อยุธยาถือกำเนิดณจุดนี้ในนามแรกตั้งว่ากรุงเทพทวาราวดีศรีอยุธยา สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง สถาปนาเมืองหลวงของสยามประเทศนามเดิมของไทย เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ทรงสามารถรวบรวมหัวเมืองน้อยใหญ่ให้มาอยู่ภายใต้การปกครอง ทำให้ที่นี่เป็นราชอาณาจักรขนาดใหญ่ ความได้เปรียบด้านทำเลที่ตั้ง และทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เป็นปัจจัยสำคัญทำให้กรุงศรีอยุธยาเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว กลายเป็นทั้งราชธานีและเมืองท่านานาชาติ ศูนย์กลางของการค้าขายที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ กรุงศรีอยุธยาซึ่งปกครองด้วยระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มีกษัตริย์ปกครอง สามสิบสาม พระองค์จาก ห้า ราชวงศ์ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีของราชธานีแห่งนี้ยาวนานพอที่จะทำให้กรุงศรีอยุธยาเป็นต้นแบบของศิลปกรรมไทยทุกแขนงทั้งประติมากรรม สถาปัตยกรรม และจิตรกรรม คติความเชื่อและขนบธรรมเนียมแห่งอารยธรรมได้สืบทอดมาจนกระทั่งปัจจุบัน อยุธยาจึงเป็นมรดกล้ำค่าของคนไทยและของมนุษยชาติ องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมของสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเป็นนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อยุธยามรดกโลกริมสายน้ำจึงเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ด้วยอารยธรรมและประวัติศาสตร์อันสืบทอดยาวนาน อยุธยาจึงมีเรื่องราวชวนสนใจจนเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของนักท่องเที่ยวผู้นิยมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเราสามารถสัมผัสร่องรอยอดีตอันงดงามและสร้างความทรงจำแสนประทับใจกับการท่องเที่ยวไปในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย ยี่สิบ กิจกรรมที่คนอยุธยาบอกว่าเมื่อมาถึงอยุธยาแล้วต้องไม่พลาด กิจกรรมแรกไปไหว้โบสถ์มหาอุดด้วยประวัติศาสตร์การรบทัพจับศึกในกาลก่อนอยุธยามีโบสถ์มหาอุดซึ่งคือโบสถ์ที่ไม่มีช่องหน้าต่างไว้เพื่อเป็นสถานที่ทำพิธีปลุกเสกศาสตราวุธซึ่งเชื่อว่าจะทำให้อยู่ยงคงกระพันเราสามารถไปชมโบสถ์มหาอุดที่ยังหลงเหลืออยู่ได้ที่วัดพุทธไทยสวรรค์และโบสถ์วัดตึก กิจกรรมที่สองไปไหว้พระชมความงามภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งมีทั้งฝีมือช่างสมัยอยุธยาต้นรัตนโกสินทร์หรือบางแห่งก็มีทั้งสองสมัยจิตรกรรมเหล่านี้คือบทบันทึกของความคิดคติความเชื่อและวิถีชีวิตของคนสมัยหลายร้อยปีก่อนที่สืบทอดมาจนปัจจุบัน จากนั้นอาจไปไหว้พระนอนพระพุทธรูปอีกหนึ่งปางที่นิยมสร้างในสมัยอยุธยามีพระนอนอยู่หลายแห่งในอยุธยาเชื่อกันว่าการได้มากราบไหว้พระนอนจะเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตอย่างยิ่ง การไม่ตกเป็นส่วนหนึ่งของอาณานิคมชาติใดในโลกถือเป็นความภาคภูมิใจหนึ่งของคนไทยดังนั้นการได้รู้จักประวัติศาสตร์สักการะวีรกษัตริย์และวีรกษัตรีในอดีตจึงเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและพระปรีชาสามารถอันมีคุณูปการต่อแผ่นดินไทย อยุธยามีทั้งวังหลวงของกษัตริย์และวังหน้า วังหลังที่เป็นวังของรัชทายาท เป็นประจักษ์แห่งความรุ่งเรือง บางแห่งได้รับการบูรณะแล้วตามกระบวนวิธีอนุรักษ์เพื่อการเรียนรู้ เราอาจเห็นเค้าร่างของพระราชวังสมัยอยุธยาที่เป็นต้นแบบของพระราชวังในสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งยังคงงามวิจิตรในปัจจุบัน การเที่ยวพิพิธภัณฑ์ คืออีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เรารู้จักอยุธยาในเวลาอันรวดเร็ว เราสามารถย้อนอดีตหลายร้อยปีก่อนไปกับโบราณวัตถุต่างๆที่จัดแสดงในหลายพิพิธภัณฑ์บางแห่งเป็นการสื่อสารสองทางที่ผู้เข้าชมจะได้สัมผัสวิถีชีวิตชาวกรุงเก่าในหลายศตวรรษก่อน และรู้จักคนรุ่นปู่ย่าผ่านสิ่งของพื้นบ้านที่จะทำให้เราเข้าใจอยุธยามากยิ่งขึ้น บางคนอาจคาดไม่ถึงว่าเมืองเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ใจกลางเอเชียอาคเนย์นี้มีผู้คนนานาชาติมาพำนักอยู่นับหลายร้อยปีมาแล้ว ร่องรอยการใช้ชีวิตของคนเหล่านั้นมีปรากฏอยู่หลายแห่งเช่นหมู่บ้านโปรตุเกส หมู่บ้านฮอลันดา หมู่บ้านญี่ปุ่น ชุมชนชาวฝรั่งเศส ชุมชนชาวจีน และชุมชนมุสลิม เราอาจกล่าวได้ว่าอยุธยาคือเมืองนานาชาติมาช้านานแล้ว ตลาดอยุธยาไม่เคยวาย รูปแบบการใช้ชีวิตของชาวบ้านร้านตลาดแบบดั้งเดิมยังมีอยู่หลายแห่งในอยุธยา เป็นความอิ่มเอมอิ่มหนำที่มีชีวิตชีวาด้วยภาพจำลองวิถีชีวิตของชาวกรุงเก่าที่สืบทอดกันมาจนกระทั่งปัจจุบัน ยังมีหลากหลายแหล่งภูมิปัญญามรดกแห่งวิถีชีวิตไทย ทั้งการทำมีดอรัญญิก ตุ๊กตาชาวบ้าน ดอกไม้จากต้นสโหน ปลาตะเพียนใบลาน หัวโขนจำลอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานศิลปะหัตถกรรมที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรแหล่งรวบรวมงานศิลปะหัตถกรรมชั้นสูงของอยุธยา กิจกรรมการล่องเรือไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำลพบุรีชมทัศนียภาพของเกาะเมืองอยุธยาไม่ว่าจะยามกลางวันหรือกลางคืนคือการได้สัมผัสเมืองมรดกโลกริมสายน้ำได้หลากมิติยิ่งขึ้น สัตว์บกขนาดใหญ่ที่สุดในโลกมีความเกี่ยวพันกับการศึกและวิถีชีวิตในนครประวัติศาสตร์แห่งนี้เขาหรือเธอสามารถพาเราชมเมืองเก่าให้ได้เพลินรับภาพมุมสูงและสัมผัสกับความน่ารักของช้างไทย แต่หากอยากเที่ยวสบายๆออกกำลังนิดๆก็น่าจะลองมาปั่นสองล้อชมเมืองอยุธยามีบริการให้เช่าจักรยานหลายแห่ง เส้นทางรถรางล้อยางรอบเมืองจะพาเราเที่ยวอย่างได้ความรู้จากมัคคุเทศก์ประจำรถและเพลิดเพลินกับบรรยากาศของเมืองมรดกโลกไปพร้อมๆกัน เราอาจนั่งรถตุกๆเที่ยวไปได้ทุกที่ รถชนิดนี้เป็นเอกลักษณ์ของอยุธยา เลือกเช่าสักคัน แล้วคนขับรถจะพาชมความสวยงามของเมืองอยุธยาทุกซอกทุกมุมในราคาที่สบายๆ หรืออาจนั่งรถสามล้อถีบแสนคลาสสิก พร้อมกับฟังเรื่องราวของอยุธยาจากปากสารถีผู้รอบรู้ ประวัติศาสตร์มีชีวิตจะพาเราเคลื่อนไปตามถนนในเมืองเก่า ตกค่ำโต้รุ่งกับตลาดอาหารกลางคืนที่มีอาหารมากมายให้เราได้ลิ้มรส ทั้งคาวหวานหลากหลายในราคาสมเหตุสมผล การเลือกพักสบายๆกับโฮมสเตย์ที่อยุธยา คือการได้พบกับวิธีต้อนรับอันอบอุ่น ด้วยมิตรไมตรีของเจ้าบ้าน พร้อมความสะดวกสบาย ง่ายๆ อุ่นใจ เหมือนอยู่บ้านของตนเอง หรือหากจะพักชิคๆตามสมัย อยุธยามีบูติกรีสอร์ทหลายแห่งรอบริการคุณผู้มีรสนิยมวิไล สำหรับผู้ที่ต้องการลิ้มรสอาหารไทยเลิศรสพร้อมๆกับชมบรรยากาศริมแม่น้ำ อยุธยามีร้านอาหารริมน้ำมากมาย ธรรมเนียมหิ้วของฝากกลับบ้านคือกิจกรรมที่ ยี่สิบ กิจกรรมปิดท้ายนี้เราเลือกได้ทั้งงานฝีมือของคาวและของหวาน ของฝากจากอยุธยาประทับใจทั้งผู้ซื้อและผู้รับ ความสุขทั้งหมดนี้คือ ยี่สิบ กิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาอยุธยา เชิญมารับรู้เรื่องราวแสนงามในนครประวัติศาสตร์ มรดกโลกริมสายน้ำ ด้วยการใช้ชีวิตในวันนี้อันแสนสุข ทุกกิจกรรมท่องเที่ยวแสนเพลินในเมืองนี้ มีอดีตอันรุ่งเรืองเป็นฉากหลัง เราเดินทางจากกรุงเทพไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้หลายวิธี รถยนต์สามารถใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ถนนพหลโยธิน ผ่านรังสิตวังน้อยอยุธยา ระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร ถนนเอเชียหมายเลข สามสิบสอง ผ่านรังสิต ประตูน้ำพระอินทร์ ถนนโรจนะ อยุธยา ระยะทาง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร รถโดยสารประจำทางมีทั้งรถธรรมดาและรถปรับอากาศให้บริการทุกวัน ออกจากสถานีขนส่งสายเหนือทุก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที รถตู้เอกชน กรุงเทพถึงอยุธยา มีบริการจากจุดตั้งต้นหลายแห่งให้เลือก รถไฟ รถไฟขบวนพิเศษ กรุงเทพอยุธยาวันละหนึ่งเที่ยว ให้บริการเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ รถไฟสายเหนือและสายตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านอยุธยาวันละหลายขบวน รถจากไอน้ำในวันหยุดนักขัตฤกษ์ กรุงเทพอยุธยากรุงเทพ คิดถึงเมืองเก่าแสนงาม คิดถึงมรดกโลกริมสายน้ำ เที่ยวไปในความทรงจำแห่งความสุข อยุธยา